เอามาถึงแล้วยายหอม
จ้า
โอ้ขยันทำบุญทำทานฉันโมทนาด้วยแต่ทำบุญแล้วกลับบ้านไม่ถูกนี่แหละเดือดร้อนพระต้องมาส่งอีกและยาสมุนไพรคุณพระกันลืมอ่ะกินมั้งเปล่า
จ้า เอออีฉันลืมกินนะเจ้าค่ะ
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
เออ
ว่า
อ้าว
เอายายโอ้ยยายมาพอดีเลยสวัสดีครับยาย
ไหว้พระเถอะลูก
ฮะไหว้พระ <laughs> สมัตการครับหลวงพ่อ
เฮ้ยไม่ใช่
เจริญพร
อ้าว
ไม่ใช่แบบนั้นนั่นมันเป็นคำเปรียบเปรย
ยัง อ้าว
นี่ แล้วพวกแกเป็นใครกันวะเนี่ย
เอายายจำไอ้เท่หลานยายไม่ได้หรือไง
เอ้ยข้าไม่มีหลาน
เอาผมลูกยายนวลไงยาย
ไอ้บ้า ข้าไม่มีลูกพวกเองนี่มั่วกันนี่หว่า
เดี๋ยวยายหอมแล้วนะมั่ว แกน่ะมีลูกสาว นวลน่ะลูกสาวแกยายหอม โอ้ยตายตายขี้หลงขี้ลืม ถ้างั้นเจอลูกเจอหลานแล้วอาตมาขอกลับก่อนแล้วกันนะ
หลวงพ่อจะกลับเหรอเจ้าคะงั้นเดี๋ยวฉันไปส่งหลวงพ่อนะ
จ้า โอ้ยไม่ต้องหรอกโอ้ยเที่ยวไปรับไปส่งกันตั้งแต่เช้าแล้วนี่เลยเพลแล้วจะไม่ได้ฉันเพลไม่ต้องไปส่งเราที่กลับเองได้วัดอยู่แค่นี้เอง
โธ่ เอ้าไม่ได้นะเจ้าคะหลวงพ่ออุตส่าห์มาถึงบ้านต้องให้ฉันตอบแทนคุณ
โอ้ยไม่ต้องหรอก <laughs> คือ ฉันไปเองนะ
เฮ้ยนี่หลวงพ่อจะขัดศรัทธาดิฉันเหรอเจ้าคะเนี่ย
ไม่ได้ขาดโถไปส่งฉันแต่ฉันก็มาส่งยายหอมอีกแล้วทีเนี่ย
หลวงพ่อ หยุดอยู่ตรงนั้นเลย หลวงพ่อไม่ต้องพูดเลยฮะ นี่พี่ครับพี่ฮะช่วยไปส่งหลวงพ่อที่วัดหน่อยเถอะครับพี่
เฮ้ย ฉันเนี่ยนะ
ครับผม
ก็วัดอยู่แค่นี้เองไง
คุณพ่อไม่กลับเองอะครับ
ก็เขาจะให้โยมไปส่งอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปส่งให้ก็ได้ อย่างกับพระทิเบตคิ้วหนาตึบเชียว ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ